ถือว่ายังมีโอกาสอยู่สามหต่อสามสิบเก้าอีกสี่ตัวต้องรุ้นแล้วละ่ะต oh. ายอีกดเดียวสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ พบกับผมเช่นเคยวันนายพีซิกเรียบร้อยสวยงานเปิดฉากได้สวย They deployment. Oh Hi. Oh. It's too close. Fight U A V online. We lost the lead. Oh. <laughs> oh. Lui Time for the lead. Down. Down? Enemy UAV spotted. Contact with uh. enemy! Ranging lag! Lost the lead. Get down. I'm hurt! I'm to UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Boom. Headshot! Predator missile on standby.

อ้าวเฮ้ยเป็นสออไปดแมนเปล่าวะน่ะโอ้โหโดดลงมาเฮ้ยนี่มันสไปดแมนนี่ว่าโอ้ยตายอ๋อแลกกันโอเคดดลแลกกันคนละมัด t ตอนนี้ฝั่งนึงนำเราอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตีตื้นให้มาอย่างเรามาดูกันว่าใครจะชนะ สามต่อสามสิบเจ็ดจะทันไหมเนี่ยถือว่ายังมีโอกาสกาอยู่สามหกต่อสามสิบเก้าอีกสี่ตัวต้องรุนแล้วละ่ะตายอ,อีกเดียวอโอ้โหเลยตัวเดียวพลาดเลย เสียดายมากเลยครับอุตส่าห์ไล่ตีตื้นขึ้นมาไล่แค่ตัวเดียวพลาดเลยผมเฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราว่ากันใหม่ครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งครับ เล่นแบบว่าตามอารมณ์เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆน,น้องๆ